ครับ นี่นะครับเป็นผ้าสนว ตัวนี้เป็นผ้าชูก้านะครับ เป็นผ้าตัวเดียวกับที่ทำเสื้อเครื่องแบบ ของตำรวจ นะครับ เนี่ยเป็นผ้าตัวเดียวกันนะครับกับเป็นผ้าตัวนี้นะครับ นี่คือ ผ้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่า เขาถามว่าในกรณีที่มันจะกันน้ำลายกันอะไรได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดเขาพูดกลับมาแล้วเจอน้ำลายออกหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ข้างในผมใช้ผ้าตัวนี้นะครับ เป็นผ้าซาลูนนะครับ แล้วก็ถ้าข้างนอกจะเป็นตัวนี้จะเป็นผ้า ชูก้านะครับ เป็นผ้าชูก้า แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิว น้ำเนี่ย ผมว่าประมาณนี้เนี่ยมันก็เกือบเป็นแก้วเลยนะครับ เป็นแก้ว ไอตัวนี้มันจะแก้วน้ำที่กินสนามบินนะครับ ปิมจับนี้หน่อย จับข้างนี้ นี่นะครับ ลองดูเลย เอาให้เป็นอ่างเลยครับ เอาให้เป็นอ่าง นี่ผมเทน้ำลงไปแล้วนะครับ น้ำจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นนะครับ
เห็นค่ะ
โอเค ผมเทน้ำออกนะครับ ผมสะบัด ครับลองดูครับ แล้วมาดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังเห็นไหมครับ น้ำจะไม่ซึมเข้านะครับ น้ำจะไม่มีการซึมน้ำไม่มีอะไรทั้งสิ้นในส่วนตรงนี้นะครับ แต่ถามว่าตัวนี้ซักได้ไหมซักได้นะครับ ตัวนี้ซักได้ นี่คือ ที่ผมใส่น้ำไปตอนเมื่อกี้นะครับ เห็นอยู่นะครับ นี่คือน้ำเต็มๆเลยนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับว่าใบบอนนะครับ ของตัวนี้ ผ้าเนี่ยที่ผมใช้ก็เป็นผ้าของชูก้านะครับ ครับ โอเคครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้ว สีมันจะเป็นของสนวนะครับ จะเป็นสีสนวเลย สีมันจะเหมือนกับผ้าเห็นไหมครับ กับเสื้อ เครื่องแบบของตำรวจ จะเป็นผ้าตัวเดียวกัน ครับ ขอบคุณครับ